ตามต่อลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์มันนี้เฮาไว้4กับ7ลาวกาซาด ลาวกาซาดบวกดาวโจนส์เนาะ FC ลาวกาซาดบวกดาวโจนส์ ลาวกาซาดบวกดาวโจนส์ เฮา FC เฮาไว้4กับ7เนาะ ให้ลาวสามัคคีมาร่วมเฮาลงไปแล้ว เพราะพวกนี้มันต้องเรียนกลางคืนเนาะ อย่างอื่นเฮาไว้มื้ออื่นเช้าค่อยลงกันเนาะ แต่ว่ายังอยู่เส้นเพิ่นได้คำนวณลาวให้กับออมสินเฮ็ดขึ้นนี่ละ เอา FC เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปเด้อบัดนี้ช่องไลน์เฮาก็มีเด้อไลน์โอเคไลน์เด้อแล้วสิแปะลิงก์มาให้เด้อ ไลน์เซียนซาอุ FC เข้ามาทางไลน์ทาง YouTube โอเค เข้าไปแต่กลุ่ม Messenger แล้วกลุ่มไลน์จะเข้าไลน์ก็เข้ามา ตั้งไว้แล้ว แต่ว่าบ่รับหลายเด้อที่รับ บ่ได้เสียเงินดอกเข้ากลุ่มน้ำเซียนซาอุนั่น ไปลงทุนเลยไม่ต้องไปคือเขาดอก200 300 500 1,000บ่ได้ดอก เฮาได้มาเฮาจังค่อยรักษาช่องซอยกัน เฮาต้องดูแลช่องซอยกัน FC เอา FC จัด มื้อนี้ กับลาวกาซาดเนาะ เช่นซะว่ากะฟันซีละไป มื้อนี้ ฟันสีตัวเดียวเม็ดเดียวแล้วมื้อนี้ลาวกาซาดดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์อาจสิเป็น7ไว้ FC มื้อนี้ เอาขอ FC เฮาโชคมานำกันทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับผม